เรียนประธานสภาค่ะดิฉันภคมน หนุนอนันต์บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลค่ะท่านประธานคะวันนี้ดิฉันต้องขออภิปรายการดำเนินงานของกสทช.นะคะโดยจะชี้ให้เห็นถึงประเด็นต้นตอ ของปัญหางบประมาณมหาศาลที่ไม่โปร่งใสค่ะ ทำไมดิฉันถึงตั้งหัวเรื่องแบบนี้ขอสไลด์ค่ะ สไลด์ถัดไปค่ะ จากรายงานนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะสำนักงานกสทช.ตั้งงบประมาณ หกพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า ล้านบาท และในปี หกสิบหก นะคะก็คือปีนี้กสทช.ตั้งงบประมาณ หกพันสองร้อย กว่าล้านบาทค่ะ งบประมาณกสทช.ในแต่ละปีจำนวน หกพัน กว่าล้านบาทเป็นงบประมาณที่มากกว่ากระทรวงหลายกระทรวงนะคะแต่ก็ไม่มีแม้แต่บาทเดียวค่ะที่ผ่านการพิจารณาโดยองค์กรที่มาจากประชาชน สไลด์ถัดไปค่ะ สไลด์ถัดไปได้เลยค่ะ แหล่งรายได้กสทช.นะคะมาจากการเก็บสัมปทานคลื่นความถี่ค่ะแต่กสทช.เนี่ยไม่ใช่ผู้หาเงินเองนะคะแต่เป็นเหมือนหน่วยงานที่เก็บค่าตงค่ะมีหน้าที่เก็บรายได้ค่าธรรมเนียมจากคลื่นความถี่ที่เป็นสมบัติสาธารณะโดยมีประชาชนทั้งประเทศเป็นเจ้าของค่ะเพื่อนำรายได้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดของประเทศแต่จากผลการปฏิบัติงานรายได้ของกสทช.ปีละ สี่หมื่น กว่าล้านบาทเนี่ยถูกนำไปใช้อย่างไร ตามพรบกสทช.มาตรา หกสิบห้า ค่ะเปิดช่องให้กสทช.นำรายได้ที่จัดเก็บในแต่ละปีเนี่ยหักค่าใช้จ่ายก่อนแล้วนำส่งเป็นเงินแผ่นดิน ส่วนหนึ่งของค่าใช้จ่ายนี้นะคะถูกจัดสรรเป็นค่าบุคลากรค่ะก็คือค่าเงินเดือนของกสทช.ทั้งเจ็ดคนนี่แหละค่ะใช้งบประมาณ ยี่สิบแปดจุดหก ล้านบาทท่านประธานคะค่าใช้จ่ายของคนเจ็ดคนใช้เงินประเทศปีละ ยี่สิบแปดจุดหก ล้านบาท การบริหารงานของกสทช.เนี่ยทำให้ดิฉันคิดว่านี่คือระบบเจ้าภาษีนายอากรที่ถูกยกเลิกไปตั้งแต่สมัยรห้านะคะที่มีกลุ่มบุคคลที่ได้รับอำนาจตามกฎหมายเข้าไปเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากอะไรสักอย่างหนึ่งหลังจากหักเปอร์เซ็นต์ไว้กับตัวแล้วแล้วค่อยส่งให้กับรัฐบาล ท่านประธานคะอำนาจที่เบ็ดเสร็จนำมาซึ่งความฉ้อฉลที่เบ็ดเสร็จค่ะ อำนาจการอนุมัติงบประมาณที่เบ็ดเสร็จในตัวเองเปิดช่องให้ท่านเนี่ยใช้งบประมาณอย่างไรก็ได้ เราจึงได้ข่าวมาตลอดกสทช.ทุกยุคทุกสมัย มันไม่โปร่งใส กรณีที่สังคมตั้งคำถามนะคะถึงความไม่โปร่งใสเนี่ยคือการเดินทางไปต่างประเทศของประธานกสทช.ค่ะมีข่าวออกทั่วไปเลยค่ะว่าหนึ่งปีสามเดือนเนี่ยท่านเดินทางแล้วสิบห้าครั้งใช้งบ สี่สิบห้าจุดแปด ล้านบาท แต่ก็ต้องให้ความเป็นธรรมนะคะเพราะว่าท่านก็ให้เลขาออกมาชี้แจงแล้วว่าจริงๆแล้วค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยไม่ใช่ สี่สิบห้าจุดแปด ล้านบาทตามที่สื่อนำเสนอแต่ใช้ไปแค่เจ็ดล้านห้าแสนบาทเท่านั้นค่ะ แต่ท่านบอกแค่ค่าใช้จ่ายส่วนตัวของประธานนะคะไม่ได้นับผู้ติดตามดังนั้นเพื่อความโปร่งใสค่ะดิฉันเรียกร้องให้สำนักงานกสทช.นะคะเปิดเผยข้อมูลการเดินทางไปต่างประเทศของสำนักงานทั้งหมดด้วยค่ะ อีกหนึ่งโครงการที่ดิฉันขอตั้งคำถามนะคะการอนุมัติโครงการพัฒนาทักษะสร้างความรู้เทคโนโลยีสารสนเทศสู่สังคมดิจิทัลห้าภาคห้าภูมิภาคงบประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า พันล้านบาท โครงการนี้ทำอะไรคะโครงการนี้จ่ายเงินจ้างบริษัทเอกชนในแต่ละภูมิภาคให้ไปอบรมประชาชนชายขอบใช้เทคโนโลยีประมูลขายงานกันตามภูมิภาคต่างๆสิ่งที่น่าสงสัยนะคะคืองบ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาทเนี่ย อบรมใช้เทคโนโลยีให้กับคนชายขอบช่วงเลือกตั้งท่านมีเป้าหมายอะไรคะ กลุ่มเป้าหมายที่อบรมที่ผ่านการอบรม ห้าแสน คนเนี่ยตอนนี้อยู่ไหนหมดเขาใช้เทคโนโลยีเก่งขึ้นไหมคะ และมีข้อกล่าวหาจากสื่อนะคะว่าบริษัทเอกชนที่ชนะการประมูลโครงการล้วนมีความใกล้ชิดกับกลุ่มทุนการเมืองในรัฐบาลทั้งสิ้นโดยแต่ละรายเนี่ยที่ชนะการประมูลโครงการนี้นะคะแต่ละโซนเนี่ยต้องเจียดงบสนับสนุนพิเศษให้แก่พรรคการเมืองใหญ่เกือบร้อยล้านบาท ผ่านกระบวนการจัดสรรประโยชน์ที่มีผู้บริหารระดับสูงของกสทช.แห่งนี้เป็นผู้ดำเนินการค่ะอันนี้สื่อลงนะคะดิฉันไม่ได้พูดเอง แต่ก็สอดคล้องกันค่ะ เมื่อคิดกลับไปแล้วการที่กสทช.เนี่ยกระตือรือร้นเหลือเกินในการที่จะนำงบประมาณของกสทช.ไปทำบอลโลกสนองพระเดชพระคุณอดีตผู้มีบารมีในรัฐบาลชุดที่แล้ว ดิฉันไม่ทราบนะคะว่าผู้บริหารระดับสูงท่านนั้นเป็นใครขอให้ท่านชี้แจงด้วยนะคะ สุดท้ายค่ะดิฉันเป็นนักข่าวเก่าค่ะมีแหล่งข่าวให้ข้อมูลที่น่าสนใจมาว่ามีบริษัทหนึ่งชื่อทารอนเน็ตนะคะ มีผลประโยชน์ทับซ้อนกับบอร์ดกสทช.และรับโครงการต่างๆจากกสทช.ดิฉันอยากทราบค่ะว่าข้อมูลนั้นจริงหรือไม่ก็เลยไปสืบค้นข้อมูลนะคะ พบว่าบริษัททารอนเน็ตจำกัดเนี่ยมีตัวตนอยู่จริงค่ะได้รับการประมูลงานจากกสทช.จริงตามที่แหล่งข่าวแจ้งมาโดยบริษัทประกอบกิจการซื้อขายติดตั้งบำรุงรักษาเครื่องคอมพิวเตอร์ออกแบบพัฒนาอีคอมเมิร์ซนะคะมีทุนจดทะเบียนห้าล้านบาท ข้อมูลการรับงานภาครัฐเนี่ยปีหกสิบถึงหกสิบหกมีการรับงานไปแล้วสามสิบห้าโครงการค่ะ วงเงินหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดล้านบาท ยี่สิบเอ็ดจากสามสิบห้าโครงการเนี่ยเป็นการจัดซื้อจัดจ้างด้วยวิธีเฉพาะเจาะจง บริษัททารอนเน็ตดังกล่าวนะคะโครงการเกือบทั้งหมดค่ะรับงานจากกสทช.ที่เดียวลองค้นข้อมูลแล้วก็ไม่พบเว็บไซต์บริษัท เมื่อเปรียบเทียบรายได้บริษัทกับวงเงินจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐทั้งหมดแทบจะเท่ากันพอดีค่ะหรืออาจกล่าวได้หรืออาจกล่าวได้ว่า สไลด์ลงมาก่อนนะคะ หรืออาจกล่าวได้ว่าบริษัทนี้นะคะมีรายได้ก้าวกระโดดทันทีตั้งแต่รับงานกสทช.ในปีหกสิบค่ะ สไลด์ที่ขึ้นเมื่อกี้นะคะ นี่คือที่ตั้งของบริษัททารอนเน็ตค่ะจากฐานข้อมูลเราพบว่าบริษัททารอนเน็ตเนี่ย มีที่ตั้งอยู่ที่เขตสายไหมกรุงเทพนี่เองค่ะซึ่งเป็นที่ตั้งเดียวกับห้างหุ้นส่วนจำกัดไอมิตาการจัดหาน้ำประปานะคะ ในครัวเรือนและอุตสาหกรรมดิฉันให้ทีมลงไปสำรวจค่ะพบว่าที่ตั้งบริษัทนะคะที่รับงานกสทช.ปีละสามสิบกว่าล้านบาทนี้สภาพจริงเป็นทาวน์เฮาส์หนึ่งคูหาสามชั้นแบบนี้ค่ะ และรูปนี้ก็ถ่ายเพิ่งไม่กี่วันนี้เองนะคะหน้าบริษัทก็มีตากกางเกงอยู่ บริษัทนี้ค่ะยังคงดำเนินการอยู่และรับงานกสทช.ปีหกสิบหกนี้ด้วย เรื่องนี้ดิฉันอยากให้มีการชี้แจงค่ะว่ากสทช.เนี่ยใช้งบประมาณของรัฐปีละ ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านบาทเนี่ยจัดซื้อจัดจ้างในโครงการแบบนี้ได้อย่างไร ข้อกล่าวหานี้นะคะมีกสทช.ท่านหนึ่งนี่เกี่ยวข้องจริงหรือไม่ ขอให้ชี้แจงให้ประชาชนรับทราบด้วยนะคะ ข้อมูลความไม่โปร่งใสทั้งหมดดิฉันอภิปรายมานี้แสดงให้เห็นค่ะว่านี่เป็นสถานะองค์กรแบบพิเศษ ที่นำมาซึ่งอำนาจพิเศษกสทช.เนี่ยถูกแต่งตั้งโดยวุฒิสภาที่มาจากคสช.นะคะ ดังนั้นปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่างบประมาณซึ่งมาจากทรัพยากรของประเทศที่มีประชาชนเป็นเจ้าของเนี่ยปีละหลายหมื่นล้านบาทอยู่ในการบริหารของกสทช.ถูกใช้อย่างไม่มีประสิทธิภาพ ต้นตอของปัญหานี้ล้วนเกิดจากโครงสร้างอำนาจตามกฎหมายที่เอื้อประโยชน์ให้แก่รัฐราชการที่อยู่ภายใต้กฎหมายพิเศษโดยไร้การตรวจสอบ ในฐานะอดีตสื่อมวลชนนะคะดิฉันติดตามการทำงานของกสทช.มาโดยตลอดค่ะติดตามว่าเมื่อไหร่ท่านจะทำตามแผนแม่บทที่ให้ไว้คือการปฏิรูปสื่อที่ระบุไว้ในปีห้าสาม แต่เวลาล่วงเลยจนถึงบัดนี้ค่ะดิฉันคิดว่าการปฏิรูปสื่ออาจจะไม่เร่งด่วนเท่ากับการปฏิรูปกสทช.ค่ะ ดิฉันขอเสนอความเห็นต่อสภาแห่งนี้นะคะว่ากสทช.จำเป็นต้องมีกฎหมายใหม่ที่ไม่ให้อำนาจกสทช.เป็นหน่วยงานที่ลอยเหนือการตรวจสอบและของบประมาณจากสภา ต้องมีการเปลี่ยนที่มาของบอร์ดให้ยึดโยงกับประชาชนและถูกตรวจสอบจากองค์กรที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนให้ได้ขอบคุณค่ะ